ไปดีพี่น้องมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อฮะมาแล้วฮะเอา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 บ่อยากให้อ้ายขึ้นนำหมอนะเอาขึ้นเอาน้องสิลงแล้วน้องสิลงแล้วมานี่แม่สิถามนี่มานี่เอาไปซะนะแล่นล่ะเจ้าสิไปนำลุงบ่แม่ถามนี่
ไปไปอยู่แล้วเราบ่กล้า
เป็นหยังหาเราคือมาถามแม่เมื่อเช้านี่
แล้วบ่ถาม
เราว่าสิให้ไปบ่แม่ให้ไปแม่น่ะ
อืมมันบ่มีอัน
เจ้าต้องไปเอาโอ้โตโอ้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 พลาดเมื่อกี้นี่เด้ๆๆเจ้าต้องไปเอาสำมะโนครัวนำพ่อเจ้าพ่อเจ้าสิให้ไปบ่ข้อยสิถามหึ
น้ำหน้าเฮาบ่สนุกอยู่น้ำหน้าเฮา
อยู่นำย่าน่ะบ่
น้ำหน้า
เราสิให้ไปบ่ล่ะบัดนี้หึเราบ่ให้สำมะโนครัวเจ้าก็บ่ได้ไปคือเก่า
อืมเดี๋ยวไปเลย
เราไปแล้วอืมติดลุงเพชรพี่น้องเฮ็ดให้จะเป็นคนแนวนั้นพี่น้องเอ้ยหนึ่งมานี่ไอ้เพชรเราบัดพาไปซื้อข้าวต้มขนมกินพี่น้องแล้วเอาโทรศัพท์ให้เบิ่งอีกติดแล้วเพิ่นว่าไอ้เพชรเราเป็นคนฮักเด็กน้อยแพงเด็กน้อยเออแบบเราเป็นคนเอาใจเด็กน้อยเด็กน้อยมักมักติดเราส่วนมากพี่น้องเด็กน้อยมักติดเราเด็กน้อยมักมักเราว่าซั่นๆบอกเราเป็นคนบ่โกกกากหยัง
บ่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 
เล่นไหลมาแล้วทั้งนั้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยสงสัยบ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสงสัยมันยากมันยากเออมนมันยากเออมนเราก็เลยบ่นะบ่ให้ไปบัดนี้ฮะจะได้มาคันซั่นเซอะบ่ได้มาคันได้ไปบ่ได้มาแน่นอนพี่น้องบ่มาเรือนเลยนอนเมื่อคืนนี่ก็บ่มานอนนำแม่บ่มานอนเรือนไปนอนนำลุงเมื่อคืนนี่อืมโอ้พากันมาเล่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกินตำแล้วเอายับออกมาอีกทีหนึ่ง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 เออ
นั่งลง
ไปมนอยากตำอัน
ตำกล้วย
เออตำกล้วยอ้นละคิดอยากตำหมี่พี่น้องก็เลยพากันมากินกับไอ้น้องทีแรกอาจสิพาเด็กๆมากินแต่กะแลมอ่ะกินแล้วล่ะผัดสิพากันเมื่อจักในใดบุ
มันมีแนวเห็ด
อืมมีแนวเฮ็ดว่ะ
บัดนี้สิไปใช้ต่อเฮา
เมื่อแล้วบัดล่ะ
เมื่อบ่บ่ไปต่อบ่
อื้อเมื่อล่ะ
เมื่อแล้วจะได้จะไปต่อ
อาสิไปต่อไส
สวนชัดบ่
คำเลยเนี่ย
อืมถามพ่อยังเปิด
ขาปิด
ไปบอก
ดูดู
พาเล็กน้อยไปเบิ่งสัตว์
เขาปิดเหรอเมืองกว้างเมืองพานเหรอ
อืม
นกกระจอกเทศ
เบิ่งนก อืม
ขอปิดเหรอ
เขาก็ปิดไว้เนาะ อืมอืมยังลงเนาะ กันเล่นทำเอื้อย อืม อืมหัวควมแบบโตอืม
ฉันเอ้ยแล่นกันแล่นน้ำมือเอากล้องมาปิดก่อนเด้อเด้อ
อืม มันเป็นตาหักแท้ๆ อืม
เอากล้องมาปิดก่อนพี่น้องอ่ะ
ดอกประมาณไหน จ้ะ
อืม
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 จ้ะ
อืม
อืม
เอาจากจากประมวลอีก
เผ็ด มาเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดแห้ง
จ้ะ
จ้ะ
อืม
อันน่าหัว
โฆษณา มาลูกมาเต้ยตกมา
อืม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 
นี่น่าเป็นคนของใครแบบ
มานะมานะ
เขากัน
เข้า หืม
ตำแต่อันนี้เจ้าก็จะแซ่บ
เป็นยังไงนะเออตามกรณีแซ่บอ่ะ
มักกรณีอืม
แม่น เพราะว่าพ่อน่ะแล้วต่อไฟให้มันมัน
ตำนุย
มันดอกเดียวกับห้องนอนเฮาเฮามอดไฟห้องนอนตัวนี้ก็มอดนำก็เลยให้อันเอาสายไฟตัวนี้ไปต่อใส่ตัวมันใต้อยู่หลุมเลย เออปะอยู่เก่าเปลี่ยนแต่สายไฟไปใส่บ่อนโต๊ะอันเขาคุยเห็ดหั่น
ก็คายจะเลยตำ
เดินไปเห็ดเอาอื่นแล้วลูกเอ้ย
เอาว่า ใส่ใบผักบัวนำหนึ่ง
สื่อสารกันได้ได
แซ่บ
เราเคยยังหายเขาหลักเราไหลเขาไปฟิตเนสเขามาเวซื้อเตา เตากัน
ตามเส้นสวนน่ะอย่าง สองสามนาทีผู้ใดสามนาทีต่ำสุดเลยค่ะ แม่นเถื่อตัวนี้มันสุกขันสิลวกไว้มันก็ มันบ่อยากนะ เลยผู้ทหารเขาบ่รู้เนาะ โตมันสั่นก่อน
อยาก ยังบอกไปฮอดยังบอกฮอดโอ้ย ข่อยอยากเลยด้วยค่ะ
อืม โต้โต้ มาไหมลูก ตำเอ็นพี่น้อง ไม้ห้าพัน
อืมอืม มามา มานานเรื่องไหน ไปดูน้องอ่ะ โต้ออโต้
อืมเจ็บปาก อ้าว อืม อืม
อย่าอมอมมันละ อืม
อืม อ๋อเผ็ดแห้งเลยพี่น้องเนาะ ทำนี่ทำบ่เผ็ดเนาะ
อืม
โดนไปโดนไปโดนไปแบบแบบเผ็ดเผ็ด
บุเพชรสำโยนตำเมื่อคืน คืนโยนตำมาหุ่นป๊าด
เมื่อคืนนี่เป็นตำเนาะ
เกือบตาย กับเจ้าน้อย
ถ้าจะว่าเกือบตายแล้วถือว่าสุดยอดแล้ว
เกือบตายแล้วก็
ปกติทำได้ทำหนึ่งเจ้าบริคาเมน
อืม เลย กูจนหาย
บอก
กูหายิบกินทีละเส้น พากันนั่งโศกอยู่สามคน
เออ
อืม
เราก็ให้บ่พอตำอ่ะ
มีแต่กูกับสาวน้อยกินนำกัน แต่ผู้จำมันบ่ได้กิน
อืมของพ่อ
มันนั่งโศกบ่ถูกเลข
โตเอ้ย ทำไมกินน่ะ ไปกินน่ะมา อ้าว เผ็ด แค่นี้นี่เขายังกินในโดนอยู่เผ็ด คือสีแดงเนาะตอนนี้
เอากู มีแต่บักพริกเห็ดขยะ
มึงเห็ดแบบผู้ใช่บ่เจ๊
อืมอ้าวแซ่บ
เผ็ดอะไรมันแซ่บเขาจะบอกนะจ๊ะ
ไปเล่นน้ำไม่เถาเด้อจะเข้าแล้ว มาแรงคือสิบ่ได้กินหยังหรอก
แต่ว่าท้องบกก็อยากคือเก่า
อิ่มแล้ว ป้ามอนบอกมึงลาบป่า
อืมมื้อแรงไหมล่ะ
มึงลาบป่ามา
บ่ได้ไปเวียกบ่
อย่าไปเด้อบนแน่มึงเด้อมันถิ่ม
เอามา เอามากระแจนะมาให้ป้ามา
พอดีหกสิบพันล่ะ
ไปเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้พ่อกับคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊าย
เอาเสร็จเธอ